ตำนานประหลัดขิกสองเกจิดังหลวงพ่อกี่วัดหูช้างหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกปลุกเสกเข้มขังพุทธคุณเมตตามหานิยมกันสัตว์มีพิษประหลัดขิกหรือขุนเพชรเป็นเครื่องรางของขลังที่โบราณจาณ์นิยมจัดสร้างขึ้นมาจากไม้มงคลไม้กละปังหาเขาสัตว์หรืองา ที่มีลักษณะรูปร่างแปลกตาไปจากวัตถุมงคลประเภทอื่นกล่าวคือจะมีสันฐานเป็นรูปลึงหรืออวัยวะเพศชายอย่างไรก็ตามถ้านึกถึงประหลัดขิกของพระคณาจารย์รุ่นหลังๆทุกคนต้องพูดถึงเป็นเสียงเดียวกันถึงประหลัดขิกของหลวงพ่อยิวัดหนองจอกอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยเกียรติคุณ ด้านประสบการณ์นั้นเหลือขนาดนับเครื่องรางของขังพุทธคุณอันเลื่องลือประลักขิกที่ผ่านการปลูกเสกจากหลวงพ่อยิ้เป็นที่กล่าวขานตั้งแต่เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันคือ 1. การค้าขายใช้เอาไปทิ่มกับของที่ขายไม่นานก็จะเห็นผลและจะค้าขายดีอย่างเทน้ำเทท่าโดยมีเรื่องเล่าว่ามีพ่อพัคนจีน ทำอัญ,ญมณีส่งต่างประเทศเมื่อส่งของไปแล้วถูกส่งคืนกลับมาอ้างว่าของไม่มีคุณภาพพ่อขาท่านนี้กลุ้มใจมากมีคนนําไปหาหลวงพ่อยิดท่านจึงมอบประหลัดขีดและบอกให้นําไปทิ่มที่ของซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่ถูกส่งคืนกลับแล้วส่งกลับไปอีกครั้งปรากฏว่าต่างประเทศชมว่าของชุดนี้ถูกใจมาก 2. เรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยเช่นตะขาบแตนต่อแมงป่องเอาประหลัดขิกไปวนบริเวณที่ถูกกัดต่อยจะหายเป็นปริดทิ้งรวมทั้งงูพิษจะอ้าปากไม่ขึ้นถ้าเราเหยียบหรือนอนทับงูจะตายส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อยิดที่ขึ้นชื่อคือประหลัดขิกที่ได้สร้างปฏิหารบินได้เป็นที่นิยมกว้างขวางในหมู่ทหารและตำรวจเพราะเชื่อกันว่า ใครมีประลัดขิดของหลวงพ่อยิดต,ติดตัวแล้วจะดีเด่นในด้านเมตตามหานิยมและแขล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงอีกทั้งมีผู้ประสบเหตุการณ์ต่างๆทั้งแขล้วคลาดและโชคลาภจากการบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อยิดชื่อเสียงของหลวงพ่อจึงโด่งดังมากในยุคนั้นนอกจากประหลัดขิดของหลวงพ่อได้เริ่มสร้างวัตถุมงคลแบบทดลองสร้างดูพุทธคุณ ตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์ยิฐโดยสร้างเป็นตะกุดเพียงไม่กี่ดอกและได้เริ่มสร้างวัตถุมงคลแบบจริงๆจังๆ,งๆก็ตอนสร้างวัดหนองจอกนี่เองปัจจุบันค่านิยมประหลัดขีกหลวงพ่อยิฐนั้นเนื้องาแก่จานด้วยมือหลวงพ่อยิตหลักหมื่นต้นๆเนื้อกะละปังหาหลักหมื่นต้นๆเนื้อไม้มงคลหลักพันส่วนอีกหนึ่งตำนานประหลัดขีกต้องยกให้ประหลัดขีก แห่งเมืองนอนทบุรีของหลวงพ่อกี่วัดหูช้างส่วนใหญ่ผู้คนจะรู้จักท่านเป็นอย่างดีว่าท่านเป็นอดีตพระเกจิที่เชี่ยวชาญและเก่งกล้าทางด้านคาถาอาคมการรักษาโรคภัยไข้เจ็บผีเข้าหรือถูกคนใสยต่างๆชีวิตในวัยยาวหลวงพ่อกี่ให้ความสนใจและศึกษาตำราการทำน้ำมนรักษาโรคต่างๆ โดยได้ศึกษาวิชาการการทำน้ำมนต์จากคุณปู่ของท่านเองในสมัยนั้นคุณปู่ของท่านเก่งทางด้านการทำน้ำมนต์รักษาโรคต่างๆกล่าวได้ว่าใครมีโรคอะไรก็จะเดินทางมาหาเนื่องจากสมัยนั้นโรงพยาบาลต่างๆก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนปัจจุบันจนต่อมาชาวบ้านต่างๆก็ขนานนามท่านว่าหมอบุญเทวดา ครั้นต่อมาเมื่อมีอายุครบ20ปีบริบูรณ์โยมบิดามารดาก็จัดการอุปสมบทให้นบพัทศีมาวัดหูช้างตำบลคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเมื่ออุปสมบทแล้วก็จำพรรษาอยู่วัดหูช้างหลังจากนั้นสองพรรษาผ่านไปหลวงพ่อกีก็ได้ออกทุ่งดงขวัดไปตามป่าเขาต่างๆเพื่อแสวงหาความสงบวิเวก ฝึกวิปัสสนากรรมฐานบำเพ็ญภาวนาจนกระทั่งต่อมาท่านก็ได้พบกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเกจิอาจารย์ดังเจ้าของประหลัดขีดอันเลื่องชื่อที่เล่าขานกันว่าสามารถถวนน้ำได้เมื่อท่านได้พบกับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบท่านก็ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับการสร้างประหลัดขีดจากหลวงพ่ออีและยังได้เรียนกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอ,อีกด้วย เนื่องจากท่านแวะมาพักที่วัดหูช้างเสมอๆด้วยบรรดาลูกหลานเหลนท่านมาตั้งรกรากเรือนในย่านวัดหูช้างหลายสิบครอบครัวและยังได้ผงจากหลวงพ่อปานเกือบหนึ่งปีเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ